Bluebik ที่ว่าเป็นบริษัทที่ Young Generation มุ่งมั่น ตั้งใจทำงาน deliver ในสิ่งที่ ตรงใจ มีบุคลากรที่เก่ง มีประสบการณ์ เป็นมืออาชีพ
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้นำในธุรกิจบริหารสินทรัพย์รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย กับการวางกลยุทธ์ในเรื่องของการบริหารทรัพย์สินที่มีอยู่ในมือให้มีประสิทธิภาพโดยเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นการร่วมมือกับ Bluebik ซึ่งก็ถือว่าเป็น partner ให้คำปรึกษาด้านการวางกลยุทธ์ นวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัล ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญ จะถือว่าเป็นการสร้าง value และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานของ BAM ได้อย่างไรกัน เราไปฟังมุมมองจากผู้บริหารของบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ BAM กันเลยค่ะ
เราอยากจะทำ strategy อยู่แล้วเนี่ยเรามองว่าในอนาคต 3-5 ปีเราอยากเห็น BAM เป็นอะไร ยิ่งเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย มันก็เป็นที่คาดหวังมากมายเลยของผู้ถือหุ้นผู้ลงทุน investment house ต่างๆ ก็ย่อมอยากเห็นแผนกลยุทธ์ที่ทำอย่างไรที่เราจะมีกำไรและโตอย่างยั่งยืน เรามี mandate ที่เราจะรักษา asset value ของประเทศเราคือที่ดูดซับ NPL ของระบบ ถ้าระบบทั้งระบบธนาคารพาณิชย์มันมีหนี้เสียออกมาอีกเนี่ย แบมจะทำยังไงถึงจะดูดซับไอ้ NPL พวกนี้ออกมา บริหารจัดการ ให้มันอยู่ในระบบรักษา value ของมันเพื่อประเทศ บอร์ดก็คุยกันแล้วว่าอ่ะมันต้องหาวิธีการที่ทำ asset light ก็เลยเป็นที่มาก็เลย engage Bluebik เข้ามา ทุกวันนี้เราทำธุรกิจแบบดั้งเดิมนะ เราคิดว่าเอ๊ะ ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนโมเดลทางธุรกิจ ได้ดี Digital Transformation AI ทั้งหลายน่าจะเข้ามามีบทบาทอีกเยอะ keyword จริงๆที่เราคิดกันมากๆ คือทำยังไงเราถึงจะช่วย SME กับไมโครทั้งหลายที่เป็นลูกหนี้แบงค์ทำยังไงเราถึงจะให้เขามีที่ยืน ในระบบ สินทรัพย์เสียหายทั้งหลายที่มันมาอยู่ในมือเราแล้ว ปิดโอนมาแล้วเนี่ยทำยังไงเราถึงจะเอามันกลับเข้าไปในระบบเศรษฐกิจให้เร็วที่สุด Digital Marketing ช่วยได้ไหม Electronic Debt Restructuring ทำได้ไหม มันจะไปเกี่ยวข้องกับ NDID ไหม ถ้าเราสามารถจะ sign contract ได้เลย โดยไม่ต้องเห็นหน้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย AO พี่คนหนึ่งอะ hold asset เยอะหลายๆ account มากใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรามีอะไรมาช่วยเขาได้เนี่ย มันจะช่วยทำให้เขา ทำงานได้ง่ายขึ้น ดีขึ้น ข้อมูลที่เป๊ะขึ้นเวลาเขาออกไป ประเมินราคาทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ยถ้าเรามีเว็บที่ช่วยเราได้ที่เราผลิตเองนะด้วยข้อมูลของเราเองเนี่ยใช่ไหมในอดีตเรามีข้อมูลตั้งเยอะเราจะรู้ว่าราคาตลาดเทียบเคียงเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเรามี Data ที่ดีมากๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เราแค่มีมือถืออันเดียวอะกดปุ๊บเนี่ยมันตอบก็ได้ทันทีเลยว่าราคาตลาดล่าสุดที่เรามีข้อมูลอยู่คือเท่าไหร่
อืม
ก็ทราบว่า Bluebik ก็ทำ payment ให้กับแบงก์พาณิชย์หลายเจ้าเหมือนกันเนาะมันก็น่าจะเป็นการต่อยอด พวกน้องๆเนี่ย ในบริษัทเนี่ยผ่านบริษัทต่างชาติมาหมดละผ่านบริษัทใหญ่ๆทั้งหมดมาเพราะจริงๆก็รู้วิธีคิดรู้ว่า toolkit เขาเนี่ยเขาเอามาจากไหนที่ดีที่สุดคือทำให้ buy in management อันนี้สำคัญที่สุด ต่อให้แผนดีวิเศษยังไงท่านเราไม่สามารถจะ buy in management เราได้ให้เขาคิดว่าอันนี้แหละคือแผนที่ใช่แล้วเราจะนำองค์กรเข้าไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยผู้นำที่มันนำเวิร์กช็อปเนี่ย รู้สึกจะเป็นคุณพัชระเองกำลังที่มานำเองเลยบอกว่า มี personality ที่ strong มากเลยที่ drive ที่ผลักดันที่แบบ ตั้งคำถามว่า มุ่งมั่นอะมุ่งมั่นว่าแล้วยังไงแล้ว กังวลอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนเป็นที่ประทับใจของทีมงานพี่นะถ้าชมมาว่า รู้จริงรู้ลึกแล้วมี personality ที่ driven จะเอาผลสำเร็จให้ได้